ออกแล้วออกเลย นางเอกดังดับฝัน FC ไม่เซ็นสัญญากับวิกหมอชิตแล้ว เป็นอีกหนึ่งนางเอกอิสระที่ละครรุมแน่นสุดๆสำหรับปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล โดยในตอนนี้เธอผันตัวเป็นนักแสดงอิสระแล้วและกำลังจะมีละครกับทางช่องวัน 31 เรื่อง VIP รักซ่อนชู้ ก่อนหน้านี้เธอถูกจับตาว่ากำลังจะมีละครกับทางช่อง 7 HD บ้านหลังเดิมที่จากมาหรือเปล่า ล่าสุด วันที่ 11 ตุลาคม ปุ๊กลุกได้ออกมาเผยว่าช่อง 7 มีมาถามว่าสนใจเล่นละครไหม ซึ่งปุ๊กลุกเธอต้องดูเรื่องบทก่อน ถ้าน่าสนใจและจังหวะตอนนั้นได้เฟ้นก็จะได้เห็น ถ้าช่องวันให้โอกาสที่แน่นแล้วเธอก็ไม่อยากรับงานซ้อนหลายงาน เพราะผลสุดท้ายงานจะออกมาไม่ดี แต่ที่แน่ๆไม่ขอเซ็นสัญญากับทางช่อง เป็นอิสระดีที่สุด แต่ถ้าโอกาสมาก็จะน้อมรับเอาไว้ เราอยากทำงานโดยไม่มีสังกัด